โอเคนะคะ งั้นเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยเนาะ ในสัปดาห์นี้คุณครูขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะ คุณครูจะอัดวิดีโอไว้ด้วยนะ ให้เด็กๆไว้ดูย้อนหลังเผื่อเด็กๆคนไหนไม่สามารถเข้าเรียนตามเวลาที่เราตกลงกันได้เนาะ เราจะสามารถกลับมาดูวิดีโอของเราย้อนหลังได้อีกนะคะ อ่ะ เด็กๆมาดูเรื่องที่เราจะเรียนด้วยกันในสัปดาห์นี้นะ เราจะขึ้นเรื่องใหม่แล้ว เราจะมาเรียนความสำคัญของงานศิลปะในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวถามก่อนว่าเด็กๆคิดว่างานศิลปะเนี่ยเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราไหมลูก เด็กๆคิดว่าวิชาศิลปะเนี่ยเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราไหม
เกี่ยวค่ะ
เกี่ยวนะคะ
เกี่ยวครับ
ใช่แล้วเก่งมาก เพราะว่าคุณครูเคยบอกว่าจริงๆแล้วศิลปะเนี่ยไม่ใช่แค่งานวาดรูประบายสีหรือว่าปั้นดินน้ำมันแค่นั้นนะคะ อะไรก็ตามที่มนุษย์เป็นคนออกแบบสร้างสรรค์ด้วยมือของมนุษย์นะคะ มนุษย์เป็นคนออกแบบสร้างสรรค์ขึ้นมา แล้วเกิดความสวยงามนะคะ สิ่งนั้นเราเรียกว่าเป็นงานศิลปะได้ อาจจะอยู่ในรูปแบบของการออกแบบเสื้อผ้า ออกแบบเสื้อผ้า
คุณครูคะหนูเห็นหน้าจอค่ะ
ใครไม่เห็นหน้าจอ เด็กๆคนอื่นเห็นหน้าจอไหมลูก
เห็นครับ
เห็น
เห็นนะ
เห็น
โอเค
เห็นครับ
โอเคถ้าอย่างนี้นะ
ค่ะ
คุณครูอัดวิดีโอให้ย้อนหลังนะคะ ถ้าใครมองไม่เห็นหน้าจอเด็กๆรอในไลน์กลุ่มนะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งวิดีโอย้อนหลังให้ตอนเรียนจบนะคะ ตอนที่สอนจบแล้ว โอเคไหม ใครที่ไม่เห็นหน้าจอไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวไปรอดูวิดีโอย้อนหลังนะคะ โอเค ทีนี้มนุษย์เนี่ยสร้างสรรค์สิ่งต่างๆมากมายเลยนะคะ แต่สร้างแล้วเกิดประโยชน์แล้วนะคะ ก็ยังทำให้เกิดความสวยงามด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามนุษย์เนี่ยสร้างสิ่งต่างๆที่ว่าเนี่ยสร้างอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นศิลปะอยู่รอบๆตัวเราอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกๆอย่างเลยเนาะ เรามองไปข้างนอกนะคะ ออกไปข้างนอกเห็นตึกสวยๆอย่างเงี้ย ตึกสวยๆที่เราเห็นเป็นงานศิลปะได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้ครับเป็นได้
ได้เหมือนกันนะคะ
ได้
เราไปซื้อเสื้อผ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราไปซื้อเสื้อผ้าเห็นเสื้อผ้าที่มีลวดลายสวยงาม มีรูปแบบที่สวยงาม เสื้อผ้านั้นเป็นงานศิลปะได้ไหมลูก
เป็นครับ
เป็นเหมือนกัน
เห็นค่ะ
เราจะไปซื้อแก้วน้ำสักใบหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
เด็กๆอยากได้แก้วน้ำสักใบหนึ่ง เด็กๆเลือกไหม เลือกลายลวดลายที่ชอบรูปทรงที่ชอบไหมลูกแก้วน้ำของหนู
เลือกค่ะ
เลือกได้
เลือกใช่ไหม
ครับ
เลือกครับ
โอเค อย่างนั้นแหละ
ครับ
ฉะนั้นจริงๆแล้วศิลปะเนี่ยมีความสำคัญนะคะ เพราะว่าอยู่ในชีวิตประจำวันของเราในทุกๆวันเลยนะ เด็กๆเข้ามาใหม่ปิดไมค์ให้ครูด้วยลูก 2 คนที่เข้ามาใหม่ 3 คนนะคะ ปิดไมค์เลยลูก ปิดไมค์หรือยังคะ เด็กๆปิดไมค์ให้ครูก่อนเนาะ
เสียงพวกกระตุกกระตุกค่ะ
เด็กๆคนอื่นได้ยินเสียงชัดไหมคะ
ได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงครับ
โอเค
ครับ
ถ้าใครไม่ได้ยินเดี๋ยวไปดูในไลน์กลุ่มนะลูก
ไม่ได้ยินครับ
เดี๋ยวครูส่งวิดีโอย้อนหลังให้นะคะ โอเคนะ
ครับ
ครับ ทีนี้มาดูกันว่ามนุษย์เนี่ยออกแบบสิ่งของเครื่องใช้มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเราแล้วลูก สร้างสิ่งของเครื่องใช้มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเรานะคะ แสดงว่างานศิลปะเนี่ยมีมาอย่างยาวนานแล้วนะ มีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายมีมานานมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ มนุษย์สร้างอะไรขึ้นมาก่อน อันดับแรกเลย สิ่งที่สร้างขึ้นมาคือใช้ในการประกอบอาชีพเด็กๆนะคะ ใช้ในการเป็นเครื่องมือในการ
ข้อมูล การประกอบอาชีพครับ
ใช่เครื่องมือในการประกอบอาชีพนะคะ มาดูซิว่าอาชีพของคนสมัยก่อนเขาทำอะไรกันบ้างลูก สมัยก่อน
ขายของครับ
ใคร
ขายของค่ะ
สมัยก่อนยังไม่มีเงินเลยลูก
แกะสลักครับ
สมัยก่อนปลูกผั
สวัสดีครับคุณครู
กเลี้ยงสัตว์ จับปลา
ครับ
ทำปลูกข้าวเด็กๆทำนานะคะ อาชีพของคนสมัยก่อนจะไม่เยอะเหมือนทุกวันนี้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพที่ทำไมลูก หาสิ่งของมาทำไมคะ มาทำอาหารนะ อย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างอย่างเช่น ชาวนานะคะ ชาวนาต้องมีอะไรเนี่ยเอาไว้กันแดด เขาเรียกว่างอบ
หมวก หมวกครับ
หมวกที่หนูเห็นมีชื่อเรียกนะ หมวกที่หนูเห็นมีชื่อเรียกว่างอบนะคะ เด็กๆ ชาวนาคือคนที่ปลูกข้าวให้เรากินนะคะ เขาจะมีงอบนะคะทำจากวัสดุธรรมชาติ ส่วนใหญ่แล้วคนโบราณเนี่ยเก่งไหมลูก สร้างสรรค์สิ่งต่างๆจาก วัสดุธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ
เก่งค่ะ
สิ่งนี้เรียกว่างอบนะ
เก่งค่ะ
เอาไว้กันแดด เอาไว้บังแดดลูก
เก่งค่ะ เก่งค่ะ
อ่ะ ประเทศเพื่อนบ้านเราก็มีนะ หมวกคล้ายๆกันนะคะ แต่รูปทรงไม่เหมือนกันเอาไว้ บังแดดเหมือนกันนะคะ เรียกว่านอนล้านอนล้าเป็นหมวกหรืองอบของคนเวียดนามเด็กๆ แต่ลักษณะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ใช้อะไรอีก มีเครื่องมือในการประกอบอาชีพนะคะ
ว่าครับ
ตะกร้า นะคะ
ครับ
ตะกร้าเอาไว้ใส่ผักใส่ผลไม้เวลาที่เราปลูกเสร็จแล้วนะ เด็กๆปิดไมค์ด้วยนะลูก ใครยังไม่ปิดไมค์ปิดไมค์ให้ครูด้วยนะ เด็กๆรู้ไหมตะกร้าใบนี้ทำจากอะไรลูก
แค่ครับ
เขาเอาไม้ไผ่เด็กๆเคยเห็นไม้ไผ่ต้นไผ่ไหม
ใช่ครับ ไม้ ค่ะ
เอามาเหลาให้เป็น
ไม้ค่ะ
เส้นเล็กๆ แล้วเอามาสานกัน
ใส่ไม้ครับ
เอามาสานกันนะคะ สานกันไปสานกันมาขัดกันไปขัดกันมากลายเป็นภาชนะ เอาไว้ใส่สิ่งของหน้าตาแบบนี้เลย อันนี้คือตะกร้านะ เด็กๆเคยเห็นไหม สิ่งนี้เรียกว่าชะโลม
ฉลองครับ
ใช่ เอาไว้ใส่สิ่งของเหมือนกันนะคะ
ฉลองค่ะ
แต่ก่อนมีกระเป๋าไหมลูก
ลองครับ
สมัยก่อนเลยมีกระเป๋าไหม ไม่มี
ไม่มี
มีถุงพลาสติกไหม
ครับ
มีถุงพลาสติกไหม
ครับ
สมัยก่อนมีไหมคะ ไม่มีไม่มีเลยนะคะ
ไม่ มีครับ
คนโบราณก็ประดิษฐ์สิ่งที่เอาไว้ใส่สิ่งของนะ
ไม่มี
แล้วก็ออกแบบรูปทรงด้วยเด็กๆเห็นไหม เขามีการออกแบบรูปทรงนะคะ ให้เกิดความสวยงามนะ จริงสิ่งเหล่านี้เรียกเป็นงานศิลปะได้หมดเลยนะลูก
คุณครูค่ะ
ค่ะ
อันนี้หนูคิดเล่นๆว่าถ้าสมมติคนป่าเขาทำกระเป๋าว่าเขาทำจากไม้แน่ๆเลยค่ะ
ใช่ เพราะว่าสมัยก่อนเป็นยังไงลูกวัสดุที่ใช้มีแต่ต้นไม้
เศษฟางก็ด้วยครับ
มีแต่พืช ใช่ไหม แต่ก่อนนี้ไม่มีพลาสติก
ใช่ครับ
มีไหม พลาสติกแบบนี้ ไม่มีเลยนะคะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเลยนะ คนโบราณเขาเก่งมากเลยนะ มีแค่ต้นไม้ มีแค่พืชนะคะ เอามาสร้างเป็นของใช้ได้มากมายเลยเด็กๆ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรนะ ชะอะไรนะลูก
ลองครับลอง
ชะลอมเก่งมาก
ลอม
ลองครับลองค่ะ
เก่งมากค่ะ ต่อไปอันนี้เด็กๆอาจจะไม่เคยเห็น นะคะ
เครื่องสีข้าวครับ
ใช่ เครื่องสีข้าว
สีข้าวครับ
เด็กๆรู้ไหมว่าข้าวที่ปลูก
สีข้าวครับ
ไม่เห็นครับ
มันจะมีเปลือกเด็ก
ค่ะ
มันจะเอาไว้บดเปลือกข้าว
ๆใช
ข้าวเปลือกครับ
่ ข้าวมันจะมีเปลือกใช่ไหมลูก
ไม่สีข้าวเปลือกครับ
จะต้องใช้
ค่ะ
แล้วเขาจะให้เรา
เครื่องสีข้าว
เดินเดินนะครับให้มันหมุนถ้าหมุนมันจะมีข้าวออกมา
อุ้ยเก่งจัง แล้วเราก็จะได้กินข้าวสารที่เป็นเม็ดสีขาวใช่ไหม
ใช่ครับ
เก่งมากเลยครับ อันนี้เรียกว่าเครื่องสีข้าวนะ
ครับ
เก่งมากเลย อันนี้เรียกว่าเข่งคล้ายกับตะกร้าเด็กๆ เอาไว้ใส่ผักผลไม้เหมือนกัน แต่ว่ามันใหญ่แล้วนะ
เก่ง
ใช่ เรียกเข่งนะ ทำจาก พืชเหมือนกันนะคะ ทำจากไม้ไผ่เอามาเหลาเป็นซี่เล็กๆ แล้วเอามาสานให้กลายเป็นเข่งนั่นเองนะ เอาไว้ใส่สิ่งของใส่ผักใส่ผลไม้เนาะ มาจับคู่กันเด็กๆจำได้ไหม สิ่งแรกนี่ ที่หน้าตาเหมือนหมวกเราเรียกว่าอะไรนะ ใครจำชื่อได้
ชอบครับชอบ
โอ้เก่งมาก
ครับ
เรียกว่าหมอบนะคะ
ครับ ชอบ
ต่อไปตรงกลาง
มอบ
เด็กๆตรงกลางเรียกว่าอะไรลูก
ตอม
ครับครับ
ชะลอม แล้วริมสุดนี่ล่ะลูก
ครับ
โอเคเก่งมากๆเลยนะคะ
ครับ
อันนี้คือตัวอย่างของเครื่องมือในการประกอบอาชีพของคนโบราณคนสมัยก่อนเด็กๆ คนสมัยก่อนนะคะ ทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปดู ของใช้ในบ้าน นะคะ นอกจากประกอบอาชีพแล้วยังประดิษฐ์สิ่งของเอาไว้ใช้ในบ้านด้วยนะ เอาไว้ใช้ในบ้านของเรานี่แหละ มาดูซิว่าสิ่งของเครื่องใช้ของคนสมัยก่อน คนสมัยก่อนกินหมากเด็กๆเคี้ยวหมาก นะ เขาก็จะมีตะกร้าใส่หมาก เด็กๆเด็กๆดูเขาออกแบบรูปทรงตะกร้านะ
กล้าหมากครับ
ออกแบบรูปทรงตะกร้านะคะมีรูปแบบที่เป็นไงลูก
กล้าหมากครับ
สวยงามนะ สวยนะ
งามครับ
มีรูปทรงที่สวยงามนะ
งามคน
บ้านใครยังมีบ้าง
เด็กเล็ก
โอ้
บ้านใครมีบ้างเอ่ย
หนูมีค่ะคุณครู
มีค่ะ
มีไหม มีใช่ไหมลูก
กอยมีค่ะ
โอเค
ครับ
ทำจากเครื่องปั้นดินเผา
ครับ
เด็กๆเอาดินเหนียวมานะคะ
ดินเผา
เอาดินเหนียวมาปั้นให้เป็นรูปทรงโอ่งนะคะ เอาไว้กักเก็บน้ำนะคะ
ต่อย
แล้วมีการใส่ลวดลายมังกรด้วยเด็กๆ ต้นกำเนิดจริงๆอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ โอ่งมังกรเนี่ย แต่ตอนนี้เป็นไงลูก
พี่นัท
ได้รับความนิยมใช่ไหม บ้านใครก็มีนะคะ โอ่งมังกร เราเรียกว่าเป็นเครื่องปั้นดินเผา เพราะว่าเราเอาดินเหนียวเนี่ยมาปั้นให้เป็นโอ่งก่อนนะคะ แล้วก็นำไปผึ่งแดด จากนั้นก็นำไปเผาไฟเด็กๆ ได้เป็นภาชนะเอาไว้ใส่น้ำ แต่ก่อนสมัยก่อนมีก๊อกน้ำไหมลูก มีน้ำประ
มีครับ
มีก๊อกน้ำแบบ
ไม่มี
เปิดแล้วน้ำไหลมาเลยไหม
ของมังกร
ไม่มีเลย แล้วทำยังไงจะเก็บน้ำเอาไว้ใช้ ในบ้านล่ะ ก็ต้องมีโอ่งใช่ไหม
ตรงแม่น้ำ
ใช่ แล้วต้องไปตักน้ำมาใส่โอ่งใช่ไหมลูก เอาไว้ใช้ในบ้านของเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ คนโบราณเก่งไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เด็กๆ คนโบราณเก่งไหมคะ
เจาะบาดาลด้วยครับ
ครับ
อ่ามาดูที่ใส่ข้าวใส่ข้าวเหนียวเด็กๆ กล่องข้าว เรียกว่ากล่องข้าว
กองข้าว
ค่ะ
ใช่แล้วทำจากพืชเหมือนกันเด็กๆเด็กๆเห็นลักษณะงานแบบนี้เราเรียกว่างานจักสานนะ
ไม่เอก
งานจักสานนะคะ ก็คือการที่เรานำเอาพืชที่มันมีความเหนียวเหนียวเด็กๆ มาสานให้เป็นภาชนะเอาไว้ใส่สิ่งของนะ อันนี้รูปทรงแบบนี้เรียกว่ากล่องข้าวนะคะ ต่อไปหม้อดิน แต่ก่อนไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาชนะเอาไว้ต้มใช่ไหม ต้มน้ำ ต้มอาหารนะคะ
มา
ไม่มีหม้อ
ใช่ครับ
เขาก็เอาดินเหนียวเด็กๆ
เขาส่องไฟค่ะ
เราเรียกว่าเครื่องปั้นดินเผาเหมือนกัน
ดินครับ
นะคะ
ดิน
ดินครับ
ใช
หม้อดินค่ะ
่ หม้อดิน
มาวางไว้ตรงไฟ
เอามาต้มนะคะ
หม้อดินมาวางไว้ตรงไฟ
ใช้แทนหม้อในปัจจุบันเลย
ไฟ
ใช่
กระบวยทำจากกะลามะพร้าวเด็กๆภาพไม่ค่อยชัดเนาะ
กระบวย กระบวยค่ะ
กระบวย ใช่
ครับ
ด้ามเป็นไม้
ค่ะ
แล้วก็ที่ช้อนคือกะลามะพร้าวนะลูก
เป็นที่ตักน้ำครับ
ใช่ เอาไว้ตักน้ำนะคะ เก่งไหมคนโบราณประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุธรรมชาติทั้งนั้นเลย
เก่งครับ
ครับ
อันไหนดูซิเด็กๆจำได้ไหมชิ้นแรกเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
อันแรกคือ
ตะกร้ามา
คือตะกร้าหมากครับ
ตะกร้าหมาก
ตะกร้า
แล้วตรงกลางล่ะลูก
มา โอ่งครับ
โอ่งครับโอ่งมะ
โอ่งมังกรแล้วริมสุดคืออะไรคะ
ดิน
ดินครับ
หม้อดิน โอเค เก่งมากเลย อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูต่อนะ ยังมีอีกของใช้ในบ้านนะคะ ฝาชี ฝาชีก็ทำจากไม้ไผ่ ทำจากวัสดุธรรมชาติ ทำจากไม้หวาย
ฝาชีค่ะ ฝาชีค่ะ
ทำจากวัสดุหลากหลายเลย เด็กๆดูมันมีลวดลายด้วยนะ
แล้วผมก็มีของ
เด็กๆเห็น
ครับ
เอาไว้ตัก
ไหมมันมีลายด้วยนะ เขาก็ออกแบบลวดลาย
เอาไว้ตักใช่ไหม
เอาไว้ปิดกับข้าวไงลูก
เอาไว้
เอาไว้ปิด
ครอบกับข้าวไม่ให้แมลงวันมันเข้าไปใช่ไหม
เครื่องอาหาร เข้ากับข้าวครับ
เด็กๆเห็นไหมเขาออกแบบให้มันมีลวดลายที่สวยงามด้วยนะ
เห็นมีฝาชีครับ
แสดงว่าก็เป็นงานศิลปะได้เหมือนกันนะ
ฝา เป็นแบบทอเลยอะครับ
ใช่ เขาเรียกว่างานจักสานเด็กๆ งานจักสาน ต่อไป หม้อต้มยากับเตานะคะ
หม้อผมก็มีฝาชีครับ
บ้านก็มีใช่ไหม
เตาและหม้อยาง
บางบ้านก็ยังมีเนาะ ตะกร้าสานมีไหมลูก บางบ้านก็ยังใช้อยู่เลยนะคะ
ผมมีหม้อสา
ฝาชีบางบ้านก็ยังมีอยู่
โอ้
ทหารบ้าน
เลย
ยาครับ
ที่มุกดาหารเขายังใช้กันอยู่เลยครับ
อันนี้ทำจากเครื่องปั้นดินเผานะลูก เอาดินเหนียวมาปั้นให้เป็นเตานะคะ เป็นหม้อ นะคะแล้วก็เอาไปเผาไฟนะ
ผมเคยปั้นฝาชีปั้นเป็นถ้วยแล้วก็ปั้นเป็น
ต้นดินเผาครับ
ใช่แล้ว เก่งมาก ถ้วยชาม แต่ว่าอันนี้มีการทำไมแล้ว เขียนลวดลายนะคะ ตกแต่งลวดลายให้มันมีความสวยงามแต่จริงๆ
ถ้วยชาม
สวยงามครับ
แล้วก็ทำจากดินเผาเหมือนกันเด็กๆ ทำจากดินเผาเหมือนกัน เป็นเครื่องปั้นดินเผาเหมือนกันนะ แต่ว่า ตอนนี้มีลวดลายที่สวยงามแล้วนะคะ เป็นถ้วยชามจากเครื่องปั้นดินเผานั่นเอง พอมายุคต่อไปเป็นไงแล้ว
ใครจะได้ดินเผาฮะ
จากหม้อดินที่เราเห็นนะ
ภาชนะดินเผาครับ
เริ่มมีอะไรแล้วลูก เริ่มมีลวดลายแล้วเด็กๆ เห็นไหมคะ
ภาชนะดินเผาครับ
ใช่
เนื้อดินเผาครับ
เริ่มมีลวดลายแล้วนะสวย สวยหรือยังคะ
มา
สวยหรือยังเอ่ย
ของ
สวย
เริ่มมีความ
สวยแล้วสวยแล้ว
ครับ
สวยงามแล้วนะ
ค่ะ สวยแล้วค่ะ
อ้าว เด็กๆ ชิ้นนี้บ้านเราไม่มีนะคะ คุณครูเฉลยเลยละกัน
อะไร
เราเรียกว่าหมาจากเด็กๆ ภาคใต้เขาใช้สิ่งนี้เอาไว้ตักน้ำนะคะ เป็นภาชนะตักน้ำของภาคใต้เด็กๆ
มาจากภาชนะตักน้ำของ
เป็นพืชชนิดหนึ่ง
ก็ได้ ผมไม่มี
บ้านเราไม่มี
ครับ
มีทางภาคใต้นะคะ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรเด็กๆจำได้ไหมกระอะไรนะ
กระบวยครับ
บัว
กระบวยนะคะ
ค่ะ
ป่าบัว
อันใหญ่นี่ทำจากน้ำ
ครับป่า
บัว
เต้า
บัว
ส่วนอันเล็กทำจากกะลามะพร้าวนะคะ
ฝากระรองครับ ออกบัว
เก่งมาก
บัว ครับ
บัวน้ำเต่า
แล้วก็มีหม้อน้ำ
ขาวค่ะ
กระบวยจากน้ำเต่า หม้อน้ำ
ทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปดูของดีจังหวัดชลบุรีของเรานะคะชลบุรีของเราก็มี สิ่งของขึ้นชื่อนะคะที่อำเภอพนัสนิคมนะมีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเราปู่ย่าตายายจนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังอนุรักษ์นะคะการจักสานเด็กๆจักสานนะเราเรียกว่าจักสานคือการเอาพืชมาสานนะคะให้กลายเป็นภาชนะ
ว้าย
ต่างๆใส่สิ่งของมีอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้มีตะกร้า
กระเป๋าครับ
มีกระเป๋ามีฝาช
มีกระเป๋าครับกระเป๋า
ฝาชีด้วียครับ
ปาชีครับ
สวยไหมคะสวยไหม
กระเป๋า
ผ้าด้วยครับ
ครับ
สวยไหมลูก
สวยครับ
สวยครับ
ดูลวดลายมีลวดลายด้วยนะเขาสานจนกลายเป็นลวดลายขึ้นมาเลยนะคะเขาไม่ได้วาดเอานะเด็กๆเขาใช้วิธีการสานจนเกิดเป็นลวดลายนะคะ
กล่องข้าวครับ
แล้วก็มีการออกแบบรูปทรงกระเป๋าด้วยเด็กๆสามารถเพิ่มมูลค่าให้จากไม้ไผ่ใช่ไหม ให้มันมีราคาขึ้นมาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ครับ
ขึ้นชื่อมากเลยอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะ ดังมากๆเลยนะคะนี่ งานจักสานของจังหวัดเรานะมีชื่อเสียงมากเลยนะคะฝาชีเด็กๆดูลวดลายมันมีลวดลายด้วยนะ ในแต่ละท้องถิ่น
เยี่ยม
ก็มีลายที่ไม่เหมือนกันนะคะนี่ที่ขาย นะคะ
เยี่ยม
ร้านที่ขายอยู่ที่พนัสนิคมอำเภอพนัสนิคมนี่เลย เด็กๆถ้าเด็กๆไม่เรียนรู้นะคะต่อไปอ่ะ ก็จะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเหล่านี้ก็จะสูญหายไปนะลูกน่าเสียดายมากเลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ควรอนุรักษ์ไว้นะเพราะว่ามันก็มีความสวยงามมีประโยชน์ด้วยแล้วก็มีความสวยงามด้วยนะคะอันนี้เป็นร้านค้าที่ขาย ในอำเภอพนัสนิคมนะนี่สวยไหมลูกกระเป๋า
สวยค่ะสวยครับ
นี่เลยนะคะ
ครับ ข้างหน้าหมู่บ้านมันมี
สวยครับสวยครับสวยค่ะครับ
มีด้วยเหรออ่ะโอเคคุณครูหยุดแชร์หน้าจอนะ วันนี้เด็กๆวันนี้คุณครูสอนในเรื่องของศิลปะที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะคะคุณครูบอกว่าวิชาศิลปะเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วมีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษปู่ย่าตายายของเราเลยนะสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรหนึ่งเลยเพื่อเป็น สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมเอาไว้ใช้
ใช่ครับ
ในบ้านนะคะอย่างเช่น
ใช่ครับ
ใช่
ตะกร้าฝาชีกระเป๋า ใช่ไหมลูก เอาไว้ใช้ในบ้านของเรา กระบวยตักน้ำหม้อ
ผมด้วยครับ
โอ่งต่างๆนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ที่เอาไว้ใช้ในบ้านของเรานะ
โอ้
แล้วก็มีประโยชน์ด้วย แล้วก็มีความสวยงามด้วย เราก็จึงเรียกว่าเป็นงานศิลปะนะคะ แต่อยู่ในรูปแบบของสิ่งของเครื่องใช้นะคะ เป็นศิลปะที่อยู่ในชีวิตประจำวันนะ แล้วคุณครูก็สอนอะไรอีกนะ ศิลปะที่อยู่ในรูปแบบของเครื่องมือประกอบอาชีพ
มัน
ใช่ไหม เอาไว้ประกอบอาชีพอย่างเช่น
ใช่
ชาวนาจะมีอะไรนะลูก
ทำนา ที่ทำนา
งอบ มีงอบเอาไว้ใส่บังแดดนะคะ
เอาละ
อย่างนี้เป็นต้นเนาะ โอเค คุณครูสั่งการบ้านดีกว่านะคะ ในสัปดาห์นี้ให้เด็กๆวาดภาพนะคะ วาดภาพ เอาของใช้ในบ้านดีกว่า ของใช้ในบ้านที่ สร้างขึ้นมาจากวัสดุธรรมชาติอย่างเช่น อะไรบ้างนะ
ของเราเนี่ย
งานจักสานใช่ไหมตะกร้าสาน หรือเครื่องปั้นดินเผาก็ได้
เพราะทำมาจากไม้ครับ ปาชีครับ
ได้เลย ค้างแล้ว โอ้ my god
ดินสอ
ค้างแล้ว
ครับเพราะว่ามันทำมาจากไม้เหมือนกัน
สองครับ
โอเค เด็กๆ มันเริ่มกระตุกแล้วล่ะ
อันนี้พี่เด่นตอบนะ
มันเริ่มกระตุกแล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวคุณครูไปแจ้งการบ้านอีกทีในไลน์กลุ่มนะ
ไม่กวาดครับ แล้วก็ตะกร้าครับ
โอเคนะ คุณครูสั่งการบ้านแล้วนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้านะคะ เพราะว่า คอมเครื่องเริ่มกระตุกแล้วเนาะ
เราไม่ เข้า
เดี๋ยวคุณครูไปสั่งงานอีกที
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณครูใส่วิดีโอย้อนหลังไว้ให้ในไลน์กลุ่มนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลูก สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย